Zephys roam มันเล่นได้ไหมครับพี่ Zephys roam มันเล่นได้ไหมครับพี่ Zephys roam มันเล่นได้ไหมเดี๋ยววันนี้ผมจะมาโชว์ให้ดูครับว่า Zephys roam มันเล่นได้ไหม
ด้วยรักที่มีในใจ ฉันพร้อมจะสู้ต่อไป ชูสวรรค์ที่มาพร้อมลูกซองสู้จนกว่าจะได้ชัยฉันไม่แค่อะไรแม้สวงสวรรค์จะลืม แต่ฉันทิ้งความคิดนั้น
เอาละครับเริ่มเกมมานี่เราจะ warp ไปที่เลน off ก่อนเลยนะครับ Zephys roam สำหรับผมผมจะไปดัก kill เผื่อได้มาจ้า แต่ว่าผมก็ไม่รู้ว่ามาจ้า buff มาใหม่มันทำอะไรได้นะรู้แค่ว่ามันแบบวับวับเหมือนเอเดนดอร์ได้อะ เฮ้ยเรามาลองดูเลยว่าผมยังไม่รู้เลยว่ามาจ้าต้นเกมแรงขนาดไหนนะ เฮ้ยไอ้ยาชิชะมาจ้าอยู่พุ่มหน้า เดี๋ยวรอเขาเคลียร์ creep ก่อนยังไม่เผยตัวนะผมยังไม่เผยตัวนะคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวผมรอมาหลอดเคลียร์สิเพื่อน เฮ้ยนาคอสมาทำไมวะ เอาแล้วมาหลอดไม่เคลียร์ รอด เคลียร์สิเพื่อน โอ้ผมต้องเผยตัวเอาเอาวับมาอย่างนี้โดนนะโดนนะโดนนะมาจ้าโดนนะโดนนะ โดนนะ โดนนะเอ้ยนาคอสมาโอ้โหเรียบร้อยมาหลอดผมหายอย่างไว อะไรกว่านี้อ่ะงั้นคีย์นี้เป็นของฉันแล้วกันโอเคเรียน่า skin นี้โคตรสวย มาแล้ว mage ผม เฮ้ยเราเคลียร์กลางเวทบูได้เนี่ยผมว่าเคลียร์กลางเวทบูได้ครับคุณผู้ชมครับไปเลยครับโอ้โหบอกดี Zephys โรมมิ่ง ไม่รู้กันว่าผมจะเล่นได้หรือเปล่าแต่บอกเลยว่าโหดจัดสำหรับ rune ไม่ได้พลังแฝงเนี่ยผมขึ้นให้นะครับแต่ว่า rune ผมก็ใช้เป็น rune tank นี่แหละ Golden Body สิบ โพเวสสิบนะครับแล้วก็ตามด้วยเอ่อ โพ Protect นะครับ <laughs> คิดชื่อ rune ไม่ออกลืมเฮ้ยโอ้โหล้าไม่ได้เอ้าแล้วแล้ว mage ไม่มาเอ้าโอ้โหเพื่อนเพื่อนไม่มาหรอโอ้จบแล้วคุณผู้ชมโอ้โหจบทำไมเพื่อนทิ้งไว้กลางทางโอ้โห mage โอ้ อ่าโอเคเฮ้ยดักดักนาคอสดักนาคอสผมขอแก้ตัวเอ็กคิวเออได้นาคอสแล้วครับคุณผู้ชมผมจะอืมออกของ roam ให้เต็มก่อนไหมออกของ roam เฮ้ยทูเรนอะไรวะเฮ้ยอย่างนี้อย่างนี้โดดทูเรนอย่างนี้โดดทูเรนทูเรนนายตายนะบอกไว้ก่อนเอ็กคิวเออเนี่ยครับ สวยงามตามท้องเรื่อง บอกเลยช็อตนี้คุณผู้ชมครับเราต้อง เอามังกรแล้วครับช็อตนี้ต้องเอามังกรบอกเลยว่า ต้องเอามังกรนาคอสจะมาลาปะวะ นาคอสต้องมาปะนาคอสต้องมาปะ step อย่างนี้ต้องชุบชงชุบชับปะเอ้ยไม่ได้ไงแล้วผมโดดดักอนาคตนาคอสดูดูดูดักอนาคตนาคอสอะครับยังไงโอ้โหนาคอสไม่รอดแล้ว skill หมดอ้าวติดคืออย่างนี้ฝันดีจ้าโอ้โห บอกเลยว่าไอชีโคตรเป๊ะเอ้ยรับไปหน่อยเออ เรียบร้อยรอบนี้มึงรู้งานเพื่อนต้อง warp กลับ เอ้ยมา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 ช็อตนี้อุ้ยโอ้โหมาจ้า ulti พอดี มาหลอดสวยนะเอามาจ้าก่อนมาจ้าก่อนมาจ้าก่อนเออเอ้ยนาคอสจานตินาคอสจานตินาคอสติแล้วนะ รอรอรอครับผมรอผมรอผมรอ ผมรอจังหวะผมรอจังหวะเลยผมรอจังหวะผมรอจังหวะโดดเฮ้ยมันโป๊กสวยปุ๊บไอคิวโอ้โหหายเวบูต่อโอ้ timing โคตรเป๊ะคุณผู้ชมครับตอนนี้ timing โคตรเป๊ะ Zephys roam ของผม โอ้โหโคตรตรงโคตรตึงโคตรแอคอาร์ตโคตรจริงใจโคตรโหดสำหรับพลังแฝงเนี่ยผม ไม่ได้ใช้เป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ พลังแฝงของผมผมไม่ได้ใช้เนี่ยเฮ้ยช็อตนี้ช็อตนี้ต้องเล่นก่อนเล่นก่อนค่อยคุยเล่นก่อนค่อยคุยเล่นก่อนค่อยคุยผมมี เอ็กคิว แล้วผม เอ็กคิว ไงและหายไง แล้วไงแล้วไงทำไมแล้วไงต่อแล้วจิ้มทีนึงได้ไหมเออ กด recovery พัดขึ้นมาครับช็อตนี้เฮ้ยนาคอสเจ็บขนาดนี้ผมโดดสวนนะแล้วผมโดดไม่โดนแล้วผมมี เอ็กคิว ไงโอ้โห Zephys roam โคตรตึงโคตรโหดโคตรอันตรายครับคุณผู้ชม บอกเลย เล่นตามกันได้แต่ไม่รับประกันคำโดนด่า <laughs> ก็สำหรับ rune ไอ้ไม่ใช่ rune สิสำหรับพลังแฝงที่ผมบอกไว้นะครับว่าทำไมผมถึงไม่ใช้ เอ่อพลังแฝงที่มันเป็นแบบต้นไม้หรือพลังแฝงผีเสื้อที่เอาไว้ยืนนะแต่เอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดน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 ผมโดนผมโดนผมโดนโดน ขอบคุณครับทีมช่วยช่วยช่วยเหลือกันสวยงามจัด ต้องรอต้องรอช็อตนี้โดนทูเลนช็อตนี้โดนทูเลน เอ็กคิว แล้วออกเลย เอ็กคิว แล้วออกเลย เอ็กคิว แล้วออกเดินยาวเดินยาวเดินยาว ผมใช้พลังแฝงเป็น damage นะเพราะผมรู้สึกว่า rune ผมใช้ rune tank ไปแล้วนะครับผมไม่อยากแบบอยากให้มันมี damage นิดนึงเออ ทำไมต้องพูดติดอ่างวะเฮ้ยไม่ชอบเลยวะ โอ้โห นาเขาจะเข้ามาปงมาป่าผมเจอลิเลน่าผมเก็บ triple kill ไป บอกเลยว่าช็อตนี้ run ยาวๆ run ยาวๆ run away ยังไงครับอารัม อืม เข้าไปแดดนี้เออ หลอกล่อให้อารัมใช้จับเปล่าพยายามให้เฟนิกซ์เราตีป้อมนี้ได้นะผมไปตอดทุกวิถีทาง อยากกระจิ้มอีกทีหนึ่งแต่ว่าเพื่อนแม่งเกิดแล้วอะ เดี๋ยวผมโดน Thunderbird แบบ ประทับตาคุดตายแม่งไม่คุ้ม ยังยังไงวะทูเรนเห็นเบ้าเห็นเบ้าเห็นเบ้าโอ้ยไม่เห็นนี่รอโดดทูเรนครับช็อตนี้รอโดดทูเรนรอโดดทูเรนยังไงครับคุณผู้ชมครับโอ้ยโดนไม่โดนเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่มีคิวเอ้ยนิดนึงนิดนึงนิดนึงเฮ้ยนิดนึงทีมไปไหนอะโอ้โหเพื่อนช็อตนี้โดดนาคอสโดดนาคอสโดดนาคอสเอ้ยโอ้โหนาคอสหลบพอดีโอ้โหโดนจับอีกแล้วคุณผู้ชมโดนจับอีกแล้วเฮ้ยเฮ้ยแลกได้ไหมหาแลกได้ไหมโอ้ชีวิต ยังไงครับยังไงยังไง รอดักเผื่อมีตัวอยู่เผื่อมีตัวอยู่เฮ้ยเฮ้ยนาคอสเดินเข้าพุ่มนี้ปะ เดี๋ยวเข้าพุ่มหน้าผมชัวร์ผมใจนิ่งเข้าไว้ใจนิ่งๆสู้เสือเข้าไว้ใจนิ่งสู้เสือเข้าไว้โดดโดนนาคอสยังไงครับโอ้โหไม่มี damage เลยเฮียกูเล่น roam โอ้โห บอกเลยว่า Zephys roam เนี่ยมันต้องไปทำ combo กับพวกแบบ ตัวที่มันแบบ damage แรงๆหน่อยนะแบบเข้าไป slow ให้มันอะไรเงี้ยโอ้โหมาจ้าแม่งเดินผมไม่กล้าโดดมาเจ้าอ่ะโดดไปก็ไม่ตาย อืมตอนนี้ต้องหาแบบโอ้โหคุณผู้ชมครับ เฮ้ยใจเย็นเมดลิเลน่าเฮ้ยเฮ้ย warp มัน warp นะมัน warp นะ นี่ดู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 มันจะเล่นมันจะเล่นมันจะเล่นยังไม่ใช่ฝูงนี้ยังไม่ใช่ฝูงนี้ใจเย็นครับคุณผู้ชมครับ ใจเย็นนะครับใจเย็นเข้าไว้ หน้าต้องอุ้ย โดนกระสุนพระราชทาน ยังไงครับอุ้ย flicker เลยอย่างนี้ อืมมันเจอมันเจอแล้วโอ้โหอย่างนี้แม่งฟิกกง flicker เลยทุเรน มันกลัวผมโดดจัดอะมันเอ็กอาร์จัดมันยิงผมแล้วมัน flicker หนีเลยเว้ย ยังไงดีวะ ยังไงดี เรามีแบบ buff dark แต่ว่าเราดูสู้มันไม่ได้เลยผมจะโดดแต่เพื่อนไม่เล่น เฮ้ยช็อตนี้ช็อตนี้ช็อตนี้ตามหน่อยได้ปะผมว่าผมหา fight ได้ผมหา fight ได้เฮ้ยมันจับแล้ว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 ผมไม่ตีผมไม่ตีผมไม่ตีผมรอขัดผมรอขัดเพื่อนมัน อารามก่อนได้เนี่ยยิงเฮ้ยมาจ้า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 สิแล้วมาจ้า warp แล้วด้วยหาเล่นคุณคุณผู้ชมหาเล่นผมโดนผมโดนนาคอสผมโดนนาคอสเออ ยังไงครับยังไงครับช็อตนี้ ยังไงวะยังไงอุ้ยโอ้โหมันไม่ถึงมันไม่ถึง อย่าแยกกันนะป้าอย่าแยกกันอย่าแยกกันเพื่อนมารวมหน่อยมารวมหน่อย มารวมหน่อย ไหวไหวไหวผมยืนได้ผมยืนได้โอ้โหเฮ้ยแล้วที่เหลือไปไหนหมดวะ เอ้าแล้วไปปล่อยเฟนิกซ์อยู่คนเดียวทำไมลิงกับมาหลอดแยกกันอ่ะเพื่อนไม่มาเรา โอ้โหมาได้แล้ว เอ้ยอย่างนี้ อย่างนี้เอ้ยคนเราได้เปรียบคนเราได้เปรียบคุณผู้ชมครับคนเราได้เปรียบครับคุณผู้ชมอย่างนี้โอกาสโอกาสจบโอกาสจบได้โอกาสจบมีเฮ้ยลิงลิงสวยลิงสวยสวยเพื่อนสวยโอ้โหแต่ถ้ามาเร็วกว่านี้น่าจะน่าจะสวยกว่านี้ผมผมยืนมาตั้งนานแต่ว่าพวกเขาแยกดันกันอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้คุณผู้ชมครับนาคอสมั่วนาคอสมั่วนาคอสตัวเดียวนาคอสตัวเดียวจบได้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 แบบชิวๆจบได้แบบชิวๆจบได้แบบไม่แอคอาร์ตเออเอาถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด subscribe กดแชร์นะครับก็พิสูจน์ได้แล้วครับว่า Zephys roam มันเล่นได้ แต่จะโดนด่าไหมอีกเรื่องหนึ่ง <laughs> ขอขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่รับชมมันจนจบคลิปนะครับผมเจอกันใหม่ part หน้าสวัสดีครับผม